เป็นยังไงบ้าง ผีอีจินมันเข้ามาอยู่
ผีอะไรนะครับ
ผีอีจิน ต้องขอโทษคุณหมอก่อนนะครับ ผมไม่ได้มาจับผีนะพี่ใกล้เคียงกันมากแล้วก็ถามว่าช่วยได้ไหมช่วยได้นะถ้าเกิดว่าเคสเขาให้ความร่วมมือ
ครับ
ถ้าเคสเขาให้ความร่วมมือขนาดบางเคสเจอท้องยี่สิบเดือนเด็กหายก็มี แล้วก็ผีตัวเนี้ยถ้าผีตัวเนี้ยคุยกับมันรู้เรื่องอ่ะ ผมคิดว่าคุณผ่านไปได้ มันมีชื่อผีเลยนะ แล้วผมเดี๋ยวขอดูก่อนขอดูก่อน
ชื่อผีอะไร
ขออนุญาตแตะท้องนะได้ไหม ขออนุญาตนะ อันนี้ท้องกี่เดือนขอขอโทษ อ๋อ ผีอีจินมันเข้ามาอยู่
ผีอะไรนะครับ
ผีอีจิน
ผีอีจินคืออะไรครับ
อีจินตนาการผีอีจินฮะ ผีอีจินเนี่ยมันจะอยู่กับ คน แบบนี้น้อยเคสมากที่อีผีอีจินมันจะเข้าไปอยู่ได้ พออีผีอีจินมันเข้าไปอยู่ปั๊บเนี่ยมันจะทำให้ผีอีจินเนี่ยมันแผงฤทธิ์ แล้วก็ทอดหลอกหลอนคนไปทั่ว อย่างเพจสายไหมก็โดนหลอกก็ดิผีอีจินหลอกไปแล้วนะ
หมอหมอปลากำลังจะสื่อสารว่าคุณรุ่งอรุณเนี่ยจินตนาการว่าตัวเองท้องว่า
ก็ผีอีจินนี่แหละพี่ ผีอีจินมันเข้าเขาอยู่พี่ผีอีจินตนาการนี่แหละ ก็คือไม่ได้ท้องจริงไงคือสมมุติว่า จากประสบการณ์ที่ผมช่วยเหลือเคสผีมายี่สิบกว่าปีเนี่ยถ้าเกิดว่ามันมีเด็กแล้วมันหายเข้าไปในท้องจริงอ่ะแสดงว่าต้องมีจิตวิญญาณของเด็กมันก็ต้องสัมผัสได้ว่ามันเคยมีเด็กแบบว่าเหมือนว่ามันหายไปก็คือต้องเสียชีวิตจริงไหม
ครับ
อันนี้มันไม่มีไง ก็มีแค่ผีอีจินตัวเดียว
ที่ผ่านมามีผีอีจินเยอะไหมครับที่
เยอะมาก แล้วก็จะทำให้บุคลากรทางการแพทย์เขาเสียเวลาเวลาในการไปช่วยเหลือเคสด้วย ผมบอกเลยว่ามันเสียเวลามันเสียเวลาท่านผู้ช่วยรัฐมนตรีด้วยเนี่ยต้องมาแถลงข่าวใหญ่โตเนี่ยและเสียเวลาให้ผมมาพิสูจน์ผีอีจินด้วย แล้วรัฐมนตรีจะให้ค่าน้ำมันผมเท่าไหร่อ่ะ
ถ้าอย่างผมทำอะไรอ่ะผมต้องทำให้ครบ นี่ในทางวิทยาศาสตร์ผมทำครบแล้วไง ผมก็เลยนึกถึงว่าหมอปลาลองดูที่ว่าเพราะว่าเขาไม่ได้ไม่ได้คลอดลูกออกมา แล้วเด็กอยู่ในท้องเนี่ยถ้านับตอนนี้สิบสามเดือนเด็กมันหายไปไหน ผมก็ไม่รู้จะพุ่งทางสายไหนได้ผมก็ต้องมาหาหมอปลานี่แหละก็เพียงแต่ให้หมอปลาดูว่า มันจะมีมิติลี้ลับอะไรที่มันจะเกิดขึ้นอีกหรือเปล่าก็ถึงต้องมาถามไง แต่ยังไงก็แล้วแต่นะสุดท้ายเนี่ยจะให้น้องรุ่งอรุณได้พูดบ้างนะ พี่ให้เปิดโอกาสให้หนูได้พูดถ้าหนูสงสัยอะไรยังไงหนูว่ามานะแต่ว่าอันเนี้ยลองถามหมอปลาดูที่ว่าลูกหนูหายไปไหน แล้วจะได้ให้หมอปลาไปตามให้หน่อย
พี่พี่นกิจเคสเนี้ยผมตามไม่ได้ เพราะผีอีจินเนี่ย เอ่อ มันต้องให้เขาสองคนคุยกันเองนะพี่ ต้องให้สามีภรรยาคุยกันเองแล้ว ว่าทำไมมันถึงต้องจินตนาการมาได้ขนาดนี้ อันนี้หมอไม่ได้ใส่ฟาร์มหนูนะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวเด็ดๆ กับทางคมชัดลึกออนไลน์นะครับ